สิบกว่าปีนี่ก็คงจะเป็นถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นครั้งที่สองนะครับก็คงจะ ขออนุญาต เสริมนะครับพูดเสริมเกี่ยวกับ ของท่าน นายกให้นำเรียนพี่น้องได้รับทราบในเรื่องของโครงการวัดประชารัฐนะครับสร้างสุขนะครับเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับก็คือสรุปแล้วโครงการเนี่ยครับเป็นนโยบายของ ของมหาเถรสมาคมนะครับรวมกับส่วนราชการในระดับกระทรวงทบวงกรมหลายๆหน่วยงานนะครับทั้งกระทรวงมหาดไทยนะครับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับกระทรวงศึกษาธิการนะครับสำนักงานนะครับทรงสร้างเสริมสุขภาพนะครับ หลายหน่วยงานนะครับที่กล่าวถึงนะครับ ที่นี่นะครับหน่วยงานระดับ จังหวัดนะครับก็มีนโยบาย นะครับให้ทาง ทุกตำบล นะครับ หน่วยงานในพื้นที่ในระดับตำบลนะครับ ได้มาขับเคลื่อนในโครงการนี้นะครับโครงการนี้วัตถุประสงค์เพื่อที่จะถ้าพูดถึงนะครับเพื่อที่จะวางระเบียบ สิ่งแวดล้อม นะครับการบริหารจัดการนะครับของวัด นะครับให้มีอะไรครับ ให้มีความเหมาะสมให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดี นะครับโดยเพิ่นบอกว่ามีกิจกรรมหาสอหาสอก็มีหลายสอนะครับ นะครับมีหาสอนะครับเป็นการสะสางเป็นการ ทำให้นะครับ บริเวณวัด นะครับมีสิ่งแวดล้อมมีความสะอาดมีความสะดวกนะครับถูกสุขลักษณะนั่นคือวัตถุประสงค์หลักจริงๆนะครับโดยให้ หน่วยงานในพื้นที่นะครับหน่วยงานในพื้นที่ก็คือจะประกอบด้วยพี่น้องด้วยนะครับทั้ง โรงเรียนนะครับทั้งโรงเรียนทั้งศูนย์เด็กทั้งอบตนะครับทั้ง ผู้นำท้องที่นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับร่วม ขับเคลื่อนผลักดันโครงการนี้ให้ประสบผลสำเร็จนะครับนี่คือวัตถุประสงค์จริงๆนะครับก็คือต่อต่อไปก็คงจะบ่รบกวนเวลานะครับในช่วงของกิจกรรมของพี่น้องก็คือจะให้ทาง นักวิเคราะห์นะครับได้มา นัดหมายในการที่จะคิกออฟนัดหมายในการที่เขาจะร่วมขับเคลื่อนทำกิจกรรมในโครงการประชาราษฎร์วัดประชาราษฎร์สร้างสุขนะครับใน โอกาสต่อไปนะครับทีนี้ก็ ลำดับต่อไปก็คงจะให้นะครับนักวิเคราะห์นะครับได้มา นำเรียนรายละเอียดชี้แจงนะครับชี้แจงรายละเอียดโครงการประชารัฐครับ